สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมนะครับ เลขเด็ดแอดต่อในขณะนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นแนวทางนะครับปักหลักสิบ เอ่อสิบล่างนะฮะสิบล่างหน่วยล่างนะครับเนาะ นะครับตัวเดียวนะครับก็ จะจับคู่ได้คู่เดียวนะครับเอามาให้ท่านพิจารณาเป็นแนวทาง นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ส่วนอีกหนึ่งสูตรก็เป็นหลักหน่วยล่างตัวเดียวนะครับเอามาให้ท่านได้พิจารณาดูกันเป็นสูตรที่สองข้อมูลที่สองนะครับให้ท่านดูกันพิจารณาเป็นแนวทาง นะครับนำไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับสนับสนุนซื้อรัฐบาลนะครับอ่ะโปรดพิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นฝากคำเตือนก่อนก็แล้วกัน นะครับ ฝากคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนนะครับวิดีโอนี้เป็นเพียงการคำนวณย้อนหลังนะครับจากสถิติผลออกรางวัลเท่านั้นนะครับไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะครับว่ามันจะออกอะไร นะจึงเป็นเพียงการคาดคะเนเท่านั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณครับในการรับฟังและก็รับชมด้วยตัวของท่านเอง ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามช่องสูตรหวยเอ่อช่องเลขเด็ดแอดต่อนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสถิติกันครับสูตรสองตัวล่างนะ อันนี้คือสิบหน่วยล่างนะสิบ เอ่อ สิบหน่วยนะครับนะเป็นสิบหน่วยนะครับทุกท่านนะสิบหน่วย อ่ะมาดูในรอบแรกนะครับสูตร A มีเป็นสองสูตรนะครับมีสูตร A กับสูตร B นะครับทุกท่านนะสูตร A กับสูตร B อ่ะเป็นสูตรตัวเดียวปักหลักนะครับสูตร A คำนวณได้แปดสูตร B คำนวณได้ห้านะครับจับคู่ได้แปด ห้า ผลที่ได้นะครับ แปด ห้า เป็นรอบแรกนะครับนี้มาดูในรอบที่สองนะครับสูตร A ได้ศูนย์สูตร B ได้หกนะจับคู่ชุดได้สูตรคู่เดียวศูนย์ หก อันนี้ก็จะเป็นรอบที่สอง มาดูในรอบที่สามนะครับ สูตร A ได้แปดสูตร B ได้เจ็ดจับคู่เดียวครับได้แปด เจ็ดผลได้แปด เจ็ด นี่ก็จะเป็นรอบที่สาม มาดูรอบที่สี่ครับสูตร A ได้สองสูตร B ได้ศูนย์นะจับคู่ชุดได้สอง ศูนย์ อันนี้ก็จะเป็นรอบที่สี่ รอบที่สี่วันนี้มาดูในรอบที่ห้านะครับ สูตร A ได้ศูนย์สูตร B ได้หกจับคู่ช่วยได้ศูนย์ หกคู่เดียวนะครับผลได้ศูนย์ หก เป็นรอบที่ห้า ครับเป็นรอบที่ห้า ทีนี้มาดูในรอบที่หกนะครับ สูตร A ได้เก้าสูตร B ได้หนึ่งผลได้เก้า หนึ่งครับ สูตรนี้เดินยาวๆนะครับเอามาพิจารณา เป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับ ถัดมาครับ สูตร A ได้สองสูตร B ได้หกนะผลได้สอง หกนะครับมานะครับ ตามนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดรอบเนาะ มาดูรอบที่แปดนะครับสูตร A ได้ห้าสูตร B ได้ศูนย์จับคู่เดียวได้ห้า ศูนย์ นะครับผ่านไป นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดรอบด้วยกันนะครับทุกๆท่านนะแปดรอบด้วยกัน มาดูในส่วนของวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับอยู่ตรงนี้นะครับมาบอกเป็นตัวเลขนะครับ สูตร A เนาะ นะครับ แปด ห้า สาม สามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก สูตร A ครับคำนวณแล้วได้หก นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านทีนี้มาดูในส่วนของวิธีคิดที่สองนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นแปดอันนี้เป็นสี่ นะครับ แปดบวกห้าได้สาม สามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์บวกแปด แปด แปดไปบวกสาม ได้หนึ่งครับอ่ะดังนั้นได้หนึ่งนะ นะครับอ่ะพิจารณาดูนะครับ นะพิจารณาเป็นแนวทางว่ากันไปตามสูตรการคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะครับ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดก็ไม่รู้ว่าจะมาตามนี้หรือเปล่าก็ฝากพิจารณานะครับสำหรับในข้อมูลแรก ไปดูข้อมูลที่สองนะครับข้อมูลที่สองหลักหน่วยล่างตัวเดียวนะครับอ่ะหลักหน่วยล่างตัวเดียวนะครับอีกหนึ่งข้อมูลนะครับ จากสูตรแรกนะครับ ได้หนึ่งเนาะทีนี้มาดูข้อมูลสูตรที่สองหลักหน่วยล่างตัวเดียวนะครับอีกหนึ่งสูตรนะครับเอามาให้ทุกท่านนั้นพิจารณานำข้อมูลไปใช้ เรามาเริ่มกันครับกับรอบแรกนะสูตรรอบที่หนึ่งนะคำนวณได้เจ็ดผลได้แปด เจ็ดนะครับก็ แปด เจ็ด อันนี้เป็นรอบแรกมาที่เจ็ดนะครับ อ่ะถัดมาครับคำนวณที่ศูนย์ผลได้สองศูนย์ หลักหน่วยเป็นเลขศูนย์ เป็น รอบที่สอง นะครับ ในรอบที่สามครับ คำนวณได้หกผลได้ศูนย์หกนะครับหลักหน่วยล่างเป็นเลขหก อ่ะเป็นรอบที่สาม นะครับ รอบที่สาม ทีนี้มาดูในรอบที่สี่นะครับคำนวณได้หนึ่งนะผลได้เก้าหนึ่งนะหลักหน่วยล่างเป็นเลขหนึ่ง ก็ตามที่คำนวณนะครับคำนวณย้อนหลังเอานะครับ เดี๋ยวแบ่งปันวิธีคิดท้ายๆก็แล้วกันนะ ถัดมาครับคำนวณได้หกนะผลได้สองหกหลักหน่วยล่างนะครับเป็นเลขหกก็ตามที่คำนวณนะครับ เป็นงวดที่ห้านะครับรอบที่ห้านะ รอบล่าสุดครับเราคำนวณได้ศูนย์นะผลได้ห้าศูนย์นะครับก็มาที่เลขศูนย์ อ่ะห้ารอบด้วยกันนะครับหกรอบนะเป็นสูตรใหม่ระยะสั้นๆนะครับพิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้นะครับตอนนี้มาดูวิธีคิดวิธีคำนวณครับอยู่ตรงนี้เลย อ่ะมาดูว่าจะชนกับสูตร A สูตรส่งตัวล่างคู่เดียวหรือเปล่านะฮะ อ่ะนะครับอันไหนที่บวกเยอะก็ทดไว้นะครับมันจะได้บวกง่ายๆนะครับอ่ะมาดู อ่ะแปดบวกห้าได้สิบสามเนาะสิบสามบวกสองเป็นสิบห้า สิบห้าบวกห้าเป็นศูนย์นะครับสิบห้าบวกห้าเป็น ยี่สิบ ยี่สิบไปบวกห้าเป็นยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าไปบวกหนึ่งเป็นยี่สิบหกนะครับยี่สิบหกไปบวกสี่นะครับยี่สิบหกบวกสี่เป็นสามสิบ สามสิบไปบวกสองได้สามสิบสอง สามสิบสองตัวนี้เอาแต่หลัก ตัวหลังนะครับเอาแต่ตัวหลังมานะเอาแต่ตัวหลังมานี่ได้ได้สอง นะครับดังนั้นนะฮะหลักหน่วยล่าง ตัวเดียวครับสูตรนี้ได้ที่สองนะ ก็หาอีกตัวมาใส่เอาก็แล้วกันนะครับ S นะ นะครับ S ให้เป็นบางที่ตำแหน่งหลักหน่วยล่างให้พิจารณากันไป ในรอบของวันที่สิบหกทับแปดทับหกแปดนะครับฝากพิจารณาเป็นเพียงแนวทางเพื่อการเรียนรู้ครับ สำหรับในคลิปนี้ หาตัวเลขมาใส่ครับ